จะพาไปถึงไหน
เอาไงพี่นายไม่เจอกันนาน
ครับ
เที่ยวสนุกไหมครับ
สนุกครับ ไม่รับใช่ไหม
ขอบคุณครับ
ขนมนี่ไม่ได้ให้โซ่นะ ให้แฟน
ครับผม
เดี๋ยวโซ่อ้วน
เอาละครับเอาละครับ ไอ้นี่ไปไหนอ่ะ
ไปกินก๋วยเตี๋ยวอยู่ข้างนอกลูก
จอดรถอยู่ที่เดิม
อ๋ออยู่ที่เดิมแต่เข่านมฟองอยู่กลับอะไรครับมา
เดี๋ยวแล้วอย่างนี้ละกินก๋วยเตี๋ยวอยู่ตรงเนี้ย
ผมรีบบอกมาทำซื้อโดนพี่กวางด่า
อ้าว
เข้าไปใหม่
เข้าไปใหม่ไป
มาหาอีก
เอาหยีเพิ่งเดินไปกินก๋วยเตี๋ยว
เพิ่งไปกินเอง
ไม่ใช่ไม่ผูกเชือกให้มัน
อะไรนะ
ไม่ดูไม่ดูใช่ไหมรายการเราวันนี้ตอนหกโมงครึ่ง
เอาพรุ่งนี้
สิบห้า
พรุ่งนี้วันที่สิบห้าวันนี้วันที่สิบสี่ลูก
ไอ้ยา
เมาวัน
โอ้พี่นายกลับมาจากญี่ปุ่นกลับไปเที่ยวเซี่ยงไฮ้ต่อเลย
ใช่
แล้ว
แล้วยังไงก็ไม่รู้
แล้วแล้วต่อแล้วยังไง
เออ
จบจบการสนทนา
ที่บางรักไกลไหมพี่ บางรัก
เพิ่งไปมาเอง
ผมไม่บอก
ทำไมอ่ะจะไปทำอะไรไปจดทะเบียนเหรอ
ไปหาพี่เชียร์ นัดกันไว้
เอาจริงป่ะ
วันนี้เหรอ
จะไปวันนี้เหรอครับ
ครับพี่เชียร์เลิกรายการสี่ทุ่ม
ขึ้นทางด่วนไปดิแป๊บเดียว
จะไปซื้อชุด เอ้ยซื้อของไปเซี่ยงไฮ้นะครับ
เอายังไม่ซื้อไม่ครบอีกเหรอ
ไปซื้อที่ไหนสี่ทุ่มลูก
ห้วยขวางครับตลาดห้วยขวาง
ไปซื้ออะไรอ่ะ
ไม่รู้
ก็ไปดูอะไรแปลกๆใหม่
อ๋อเออแล้วก็เสื้อฟ้ายังหาไม่ได้นะลูก
ผมมาหาไม่ได้พรุ่งนี้ต้องใส่
พี่ซื้อมาแต่ว่าไซส์มันใหญ่ไปอ่ะลองดูว่าใส่ได้ไหมอ่ะ
ใช่แล้วครับ
มันเขาบอกว่าไซส์ S อ่ะแต่ว่ามันดูแล้วใหญ่อ่ะลองดูในถุงน้ำตาล
ลำตัวมันใหญ่กว่าแต่ไหล่น่าจะ
เออ
บ้า
ใส่ได้
ผมออกจากหุ่นเป๊ะขนาดนี้ตอนนี้
เป๊ะยังไงวะ
ไม่ใช่หมายถึงว่า
โซ่ลอง
มันใหญ่กว่าตัว
โซ่ลองดูว่าใส่ได้ไหมอ่ะ ใหญ่ไปไหมอุ้ยลูก
อุ้ย
มือถืออ่ะ
คุณพระเอออยากได้
อยากได้โฟนห้า
ไอโฟนห้าก็ไม่บอก
คุณพระตกใจ
โซ่ลองดูว่าใส่ได้ไหมถ้าไม่ได้ก็ไปหาเอา
ไปหาซื้อมา
เออ
กวาง
พรุ่งนี้โซ่จะทำคัพเค้กให้พวกพี่กินใช่ไหม
ไม่ครับ
ที่โซ่ทำจะได้กินจะกินได้ไหมต่างหาก
เนี่ยออกมาแล้ว
You say it's best when you say nothing at all.
โอเค โอเค
โซ่ไปโปรโมทบ้านไหนด้วยนะ
ไม่ได้ยิน
ไม่ได้ยิน อ๋อแล้วก็พี่ซื้อไอ้นั่นมาให้ด้วย Heattech อะเสื้อกันหนาวเสื้อกันหนาวเป็นเสื้อที่ใส่ข้างในอะกับเลกกิ้งอะ
ไม่ ไม่ค่ะ
อ๋อครับ
ถ่ายเลยค่ะ
อันนี้คือขนมเหรอ
ใช่ มันมีถุงหนึ่งขนมอันนี้คือเสื้อผ้า
โหมีตัวเสื้อตัวหนึ่งที่พี่นายซื้อให้อะ
ทำไมอะที่คอลึกอะเหรอ
สีขาวอะ
เออแล้วทำไมไม่ใส่มา มีคนเขาอยากเห็น
ไม่ค่อยกล้า
เดี๋ยวรอรอผมฟิตก่อน
ผมยังไม่ฟิตพอใช่ไหม
โอ้โหตายแล้ว
จริงป่ะ
มันแบกเยอะอะ
คิดอะไรเนี่ยซื้อเสื้อคิดอะไร
ไอ้พวกนี้มันบอกให้ฉันซื้อ
ไม่เกี่ยวเลยบ้วยมา
กลับบ้าน หยีมาช้าจัง
อ่ะโซ่
ขอบคุณครับป้า
ครับ อันนี้ปฏิทินบ้านลูก
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะแม่สวัสดีค่ะ
อย่าเพิ่งไปลูก
ฉีดไม่หมด
งั้นไม่มีช็อกโกแลตอะแต่ว่าโซ่อยากกินเยอะนะ
เอาไงเสียแซวเล่น
เฮ้ยขอกอดหน่อยดิไปเซี่ยงไม่ได้ไปเซี่ยงไฮ้อ่ะ
ไม่
กอดผมตอนนี้กอดกอดผมแพงครับ มันมีมูลค่าครับ ก็คือว่า
บอกให้พี่ปุ๊กกี้ซื้อตั๋วที่จะเข้าพรุ่งนี้ห้าพันบาท
ครับ
ดูดิขายห้าพันอ่ะ
ทำบุญนะ
ทำบุญนะ
ขายขายครับ
พรุ่งนี้ทำบุญ
ขายพี่ห้าพัน
เอาไปทำบุญ
เอาไปทำบุญกับโซ่นะ
เอาไหมเข้าไหม
นี่
บุญอ่ะ ปีละครั้งอ่ะเป็นไรไปพี่ปุ๊กกี้
แรงใส่กันทุกคนขนาดนี้
พี่ปุ๊กกี้เนี่ยพี่ปุ๊กกี้มันตามพวกผมมาค่าใช้จ่ายของสูงเลยนะ
ใช่ไหมโซ่ควรจะแบ่งเบาภาระให้พี่
ทำบุญช่วยไงโอ้ยถ้าจะมาเซอร์ไพรส์แฟนคลับเซอร์ไพรส์พี่ซันนี่เยอะ
แล้วซื้อของขวัญให้พี่ซันนี่ยัง
ค่อยไปซื้อเซี่ยงไฮ้
ใจร้าย
เช็คอินรูปทำตาปิบๆอีกโอเค
ออยขอโพลารอยด์รูปดิห้าพันดูดิขอ
ห้าพัน
ดูดิ
เฮ้ยโพลารอยด์พันหนึ่งดีกว่าโพลารอยด์
พันน่ะ
ออยขอโพลารอยด์รูป
ห้าพัน
ห้าพันหนึ่งบาทใช่ไหมโอเค
ต้องมีห้าพันลงท้ายด้วยเลขหนึ่งนะ
ไม่ไปก็ได้พรุ่งนี้
ยังไม่ได้ถามโจ้เลยไปเดทมาเห็นหน้าคู่เดทแล้วตกใจปะ
ตกใจมาก
สวยอ่ะมีคนนึง
เธอเปลี่ยนไป
สวย
มากเลยแต่งหน้ามาที่พังงะเลย
จริงเปล่าวันนั้นวันนั้นเธอแต่งหน้ามาเลย
อายไลเนอร์ยาวปรี๊ด
ทุกคนพี่
จริงว่า
มาเราพอดีอยู่ไหน
ปะ
ถ้าพี่จะเท่ขนาดนี้
เดี๋ยวยืนคือยืน
สวัสดีนะสวัสดีค่ะ
นี่เก๊กๆไว้ก่อน
ว่าให้แบบ
พี่ถ่ายก็ไปล่ะมันมืด
ไม่เอากล้องมา
ถ้าจะเก๊กขนาดนั้น
ดีค่ะ
อีกเสร็จยังไม่เสร็จ
ต้องชอบทำท่าถ่ายแบบเหมือนปาปารัสซี่มากอะ
ยีจ้ายี
เอาหยีกินไม่เสร็จอีกเหรอ
ทุกคนหยุดแฟ
โทรหาหยียังคะ
โทรโทรหาหยียัง
เมื่อกี้โทรมาหา
ก็หยีจะถามไงว่าโซ่เสร็จยัง
เพราะหยีหิวดูว่าใส่ได้ไหมเอ้าเฮ้ยมันมี มันมีนั่นดูเอาจะทำอะไรลูกมันมีมันมีเครื่องรางอยู่ในเสื้ออยู่อ่ะเดี๋ยวหล่นอ่ะ
อยู่เตรียมของยังคะ
ไม่ส่งกันเหรอเออ
เอาไปอิ๋วไปนั่งรถพี่ไอ้เหรอ
ใส่ได้ไหม
อ้าวเอาแล้วเอาแล้วอ้าว
เดี๋ยวเราไปก็ไปเจอโซ่
ดีใจดีใจ
ไปเลิศ
เฮ้ยหล่นแล้วโซ่เห็นไหมบอกว่าเครื่องรางหล่น
พี่ตาตัดพี่ตาตัดเพื่อลูก
คลิปมันออกหมดแล้วที่ญี่ปุ่นอ่ะมันไม่ค่อยมีเสื้อผ้าสวยๆอ๋อนี่คือเสื้อ
ตาไม่พูดเข้าคลิป
Heattech อะลูกคนไม่ใส่กันหนาวแล้วก็กางเกงกางเกง Heattech ไว้ใส่กันหนาวเลกกิ้งอ่ะครับแล้วก็
พี่นายโซ่ใส่
เป็นลายทหารเหรอครับ
แล้วมีนารูโตะมาเล่มหนึ่งด้วยลูก
ประตูเหรอครับ
เออนารูโตะแต่ว่ามันเป็นภาษาอังกฤษอ่ะ
ภาษาอังกฤษ
โซ่อ่านไหวไหมลูก ภาษาอังกฤษถ้าจะเสียงหัวเราะเฮ้ยแกต้องอ่านอย่างนี้นะ
อ๋อตอนนี้ผมอ่านแล้วพี่
ไม่เออต้องอ่านคืนนี้เป็นเวอร์ชันภาษาอังกฤษนะต้องอ่านจากหลังไปหน้า แล้วก็ต้องอ่าน
อันนี้เล่มล่าสุดหรือเปล่า
ไม่ใช่อันนี้มันเป็นแบบเรื่องเหมือนเรื่องย่อไง
เล่มแรกๆเลยครับ
เหมือน summarize เออ
อ่าเครื่องรางด้วย อันนี้คืออะไรนะอธิบาย
เครื่องรางช่วยให้ประสบความสำเร็จ
ญี่ปุ่นไม่ค่อยมีเสื้อเหรอครับ
อะไรนะ ญี่ปุ่นไม่ค่อยมีเสื้อทันสมัย
รับรับไปด้วยจ้ะโต๊ะเครื่องราง
โอเคอ่ะ
ไม่รับอ่ะ
เออ
พี่นายให้เอง
เอาดูเครื่องราง
คืออะไรครับ
เครื่องรางของญี่ปุ่นอ่ะจ้ะ
ทำให้ประสบความสำเร็จ
เออ เอาไปแขวนกระเป๋าอะไรก็ได้ครับ นั่นคือขนมครับ
ช็อกโกแลต
ใช่ แล้วในถุงนั้นมีให้มีเครื่องรางให้แซนเรื่องเอ็นติดด้วยนะ
อันนี้เหรอครับ
ใช่ให้น้องแซน
นี่คือเครื่องรางเหรอครับ
เออแกแก
แกไม่แก
แกไม่แกะทำไม
ผมไปเที่ยวนานเลยเนาะ
เออ
พี่นายไปทั้งสิบวันใช่ไหมครับ
สิบสองวัน
กลับมา แล้วแล้วพี่ใครอยู่บ้านมา
อะไรนะ
ใครอยู่บ้านมาครับ
หมายถึงอะไรอยู่บ้าน
อยู่บ้านพี่นายอะ
ไม่มี
รอพี่นายคนเดียว
เออ
พี่ไหนตัวคนเดียวโดดเดี่ยว
แม่พี่อยู่ต่างจังหวัดจ้ะ
โซ่จะไปอยู่ด้วยไหมล่ะลูก
อย่าเลย
ไปไปให้พี่ไนท์เลี้ยง
แต่นี่บอกว่าเดี๋ยวจะไปรอตอนนี้ตรงนู้นนะเออก็เดี๋ยว
เขาไปชัดอ่ะ
พี่เอ๋ว
เขาเข้ามากันทำไม
พ่อยกมือไหว้ครับ
แล้ว
งงว่ะเดี๋ยวดิแกล้งโซ่ ทำอะไรก็ผิดอ่ะช่วงนี้
เฮ้ยหน้าเล็กว่ะ
ฮะ เออว่ะหรอ เฮ้ยทำไมอันนี้ชัดขึ้นวะพิมพ์ที่แก
ไม่ออยไม่ได้ใส่ฟิลเตอร์
พี่อยู่ข้างหน้าดูมินิคอนไหมครับ
ดูครับ
ทำไมพี่วุกกี้ดูรอบเดียวอ่ะ
ยังไม่พูดอะไร
รอบเดียวรอบโซ่ไง
ไม่ดูรอบเดียวอ่ะพี่ นี่ผมไม่ยอมนะ
ถ้าพี่ไปพี่ก็ต้องดูสองรอบ
นี่
เหมือนป้าต่ายครั้งที่แล้วก็ดูรอบเดียว
นะ
จะได้ไหมป้าต่าย โดนไปแล้ว
ไม่ค่อยเคลียร์เลยว่ะ
ป้าต่ายครั้งที่แล้วป้าต่ายก็ดูรอบเดียวอ่ะ รู้ไหมผมน้อยใจแค่ไหน กลับไหนกลับไหนข้างหน้าดูไหมนะครับ คนเซตเอกำลังน้อยป้าต่าย ประพันธ์หายครับ เจอกัน สาม ดูดูรอบผมนะ
ป้าต่ายไม่อยู่ลูกตอนนั้นน่ะเขาไปเกาหลี
เอาละครับ ป้าต่ายงั้นสามสิบก็ได้สามสิบ
เขานินทา เอาคืน
ก็นินทา
เมื่อเมื่อวานเมื่อวาน
เมื่อวานที่แกตีลูกใช่ไหม
ไม่ได้ตีแค่ปิดตาเองเวอร์เวอร์ acting ร้อย
ไหนหนีเลยจริงป่ะ
อะไรจ๊ะ
ขอโทษโซ่เครื่องโซ่ใส่มันคงไม่ตุงขนาดนี้ โอ้โห เอาเดี๋ยวเดี๋ยว
ผมไม่ได้ ผมไม่ได้
โซ่โซ่โซ่กลัวพี่ถึงขนาดต้องมีบอดี้การ์ดด้วยเหรอ โอเค อะไรอะไรอ่ะ
ตอนนี้ใหญ่ขนาดนี้
อ่า เอา เอา เฮ้ยเราย้อนเวลากลับไปได้ไหมเนี่ย เฮ้ยผมขอโทษ
หยุดถ่ายแป๊บนึง
เฮ้ย ขอโทษเอาเดี๋ยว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 ผมแก้ตัวนะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมดูแลให้พี่เกด
ว่าจะไม่พูดว่าจะไม่ขึ้น Happy birthday to you เทพซัน Happy birthday to you
แน่จัน มาหลายรอบมากวันนี้
Happy birthday to you
มีทุกคลิป
ยังจบได้โอเค
บอกครับหยี
โอเคป่ะ
ครับ
ตามนั้นนะพี่
แต่แล้วหยินรอหยินข้างในนะมาก
ได้ได้ได้ขอโทษจริงนะวันนี้เพราะว่า
เมื่อกี้เราเล่นเพราะเราตกบอกกันแล้ว
ไม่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 คือถึงแม้มันจะเป็นเรื่องจริงก็ตามหรือว่าจะไม่ใช่เรื่องจริงก็ตามก็คือขอโทษเพราะว่าผมนัดไปแล้วไง
ฉันไม่ใช่เทพตุ๊ด
ถือช่วยน้อง
ช่วยถือไหม
ขอโทษเลย
กอดโซ่ขอโทษถามมันก่อนมันจะให้ผมกอดไหมนี่เถอะ
อ้าวโซ่ให้พี่ซันกอดเปล่า
ก็ต้องขออ่ะ
อันนี้ผมอยู่พี่เอิร์ธ
ซันนี่ก็ต้องขอเราดี
ผมอยู่พี่เอิร์ธแล้ว
ไม่ต้องพี่เอิร์ธด้วย
พี่เอิร์ธแล้วเหรอ
โดนทิ้งอ่ะพี่ซันบอกว่าของขวัญปีนี้พี่ขอกอดโซ่ไม่ได้หรอ
ผมพอดีผมแม่แล้วนี่
ไม่โซ่
เตะตายแล้ว
แมนแต่พี่ซันนี่แมนหรือเปล่าป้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 าไปส่งน้อง
ป่ะป่ะป่ะ
เอาของให้เหรออะไรจ๊ะ
ฮัลโหล
ไปกลางให้พี่บอล
ขอบคุณครับ
บอลกลางนี่ไงกำลังเดินตามกลางร่มกันยุงกันยุง
เออ
ห้าม
โซ่ไปก่อนเสื้อสีฟ้านะ ดูแล้วยัง
ครับ วันนี้ใส่เสื้อสีฟ้า ต้องไปซื้อคนขวา
แก้มหนึ่งรอบก่อนกลับ
ไม่เขาบอกให้เอาสีฟ้าพอดีมันมีอยู่
เสีย
สีฟ้า เออโซ่เราเสื้อเชิ้ตใส่ข้างในมาแล้วกันให้ดูเรียบร้อย อันนี้มันเป็น
เอาเอากางเกงที่คอนน่ะ
หรือไม่เราจะ
ใส่ก่อนได้ไหม
สวยนะ
เออ
อ๋อเสื้อยืด
เอออันนี้เป็นเสื้อยืดแต่มันเป็นสีฟ้าไง
อ๋อเขาบอกให้ใส่เสื้อยืดตัวเดียวก็ได้
เออเนี่ย
เออ ก็ใส่แต่เสื้อไปตัวเดียว
ก็ใส่เสื้อยืดสีฟ้า
กางเกงไม่ต้องใส่
ใช่
อย่าให้เห็นนะเว้ยว่าใส่กางเกงไป
ก็บอกให้ใส่เสื้อยืดไปตัวเดียวไงกางเกงอย่าใส่เชียร์
เดี๋ยวมันตูนพี่
แต่ว่าไม่ได้ใส่แพมเพิร์สแพมเพิร์สแพมเพิร์ส
ครับ ถ่ายรูปหน่อย โอเคครับ
คุณแม่บอกให้ไปร้านกาแฟเข้าร้านกาแฟก่อนคุณแม่บอกให้เข้าร้านกาแฟก่อน
พี่เขาจะถ่ายรูปอะลูก
ใช่
ก่อนผมว่าถ้าไปเป็นใครได้ก่อนพี่
ผอมลงเนี่ย
ผอมผอมผอมหรอ
เออไม่เจอพักดูผอมลงนะ
จะเสร็จประมาณกี่โมงอะลูกพี่เอิร์ธอะ
เกือบเที่ยงคืนเกือบเที่ยงคืนเพราะผมตอนแรกเขาบอกเสร็จหกโมงแต่เกินมาสองชั่วโมง
มันเกินเพราะอะไรอ่ะ
เพราะว่าถ่ายหลายรอบครับ มันเกินมาตั้งแต่เช้าแล้วครับ รอบแรก
มันก็ใช้เวลาประมาณสี่ชั่วโมงสามสี่ชั่วโมง
ถ่ายตั้งแต่
โอ้สามถึง
บ่ายสามครับห้าชั่วโมง
นี่เขาเข้ามาแล้ว
ฟรีสไตล์ ฟรีสไตล์
หนึ่ง เดี๋ยวนะคู่นะเดี๋ยวขอภาพนะครับ หนึ่งสองสามเดี๋ยวผมขอระยะใกล้ทีนึงครับ เยี่ยมเลยครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะ ทานอะไรหรือยังคะน้
พี่แอร์พรุ่งนี้ไปไหมครับ ปาลาพิธี พี่แอร์ไปช่วยผมร้องเพลงด้วยนะ
เพลงอะไร
ตะเกียงตะวัน เพราะว่าผมร้องไม่ทัน
พี่ตาก็ช่วยได้แล้ว
ขอด้วยดิ ตัวเอง
อ่ะไปเข้าถ่ายกับหนูก็ไม่บอก
ออกไปข้างนอกนะลูก
ไปอยู่ตรงนู้นเลยลูกไกลๆไปลูกไกลไป
เอ้ย
ไกลไหม เดี๋ยวติด แล้วแกไม่ถ่ายรูปกับน้อง
ต้องจุ๊บเราสองข้างก่อน
เฮ้ย มีคนเขา
จุ๊บเรายังไม่ครบสองข้างเลย
ไม่แกถ่ายอันหนึ่งดิแล้วมีคนนึงเขาบริจาคสำหรับพรุ่งนี้อ่ะเราเดี๋ยวฉันจะได้ส่งไปให้เขา
จ้าได้จ้า สำหรับคนบริจาคหนึ่งสอง
มีปากกาไหมอ่ะให้น้องเซ็น
ได้แต่คิดถึงคนที่คุ้นเคยกัน
แล้วเดี๋ยวต้องไปซื้อเสื้อผ้าอีกเหรอ
ำกันที่พิเศษ
ก็ลองไปดูก่อนละกันอันไหนชอบ
จะไป ไปเชียงไฮ้แต่งตัว ได้เสื้อมาสองตัวแบบเกาหลีครับ
เป็นยังไง
ไม่ให้ไม่ให้อีกข้าง
ไม่ใช่เสื้อโค้ทครับเป็นแค่นี้
แจ็คเก็ตเหรอ
แจ็คเก็ตเลย
แต่หนาวมาก
หนาวมากนะ
เหมือน
ถ่ายให้รูปเดียว
แบบ
เอาเปล่า
เป็นกระดุมแบบเกาหลีอะไร
แต่หนาวมากนะ
ถ่ายใคร
ไม่เป็นไรเพื่อความหล่อลูกกลางคืนหนาวมาก
เสียดายที่ตากับพี่ออยไม่ไปเนี่ย
เนาะไปเนาะ
รอโซ่เลี้ยงเนี่ย
น้ำหน้าพี่ตา
ต้องซื้อไอ้นี่
อะไร
ถุงไอ้หน้าถุงร้อน
ได้ซื้อมาไว้แกไม่พอ
เอาดิ
ต้องถืออย่างเดียวใช่ไหม
ใช่
เจ้าถิ่น
อย่าสะบัดนะห้ามสะบัด แบงค์ขออีกรูปนึงดิ
เฮ้ยร้องเพลงที่ชาวบ้านเขารู้จักดิ
สรุปร้องตะเกียงกับตะวันปะ
นี่เขาจะให้เราถ่าย บอกเอง
ร้องนี่ครับ
พี่ต้นงานลูก
ครับ
ต้องไม่ถ่ายตรง
ลาวิธี
อันนี้ดีสุดนะไปเร็วอันนี้ดีสุดนะมีแต่เด็กผู้หญิงพวกเนี้ย
ครับต้องเตรียมไปตอนเช้าเลยครับเพราะว่า งานเริ่มบ่ายสองเสร็จประมาณหกโมงครับ
เฮ้ยงานสิบโมงครึ่งเสร็จบ่ายสองไม่ใช่หรอ งานอะไร
ไปบ่ายสองไม่หรอ เริ่มร้องบ่ายสองไม่หรอ
บ่ายสอง
ได้ได้
สิบโมงครึ่งเสร็จบ่ายสองโอเค
พี่แพทไปคุยเอง
เขา
เป็นงาน
ร้องสี่เพลง
ต่อหรือเปล่าเนี่ย
โซ่กับใครนะ
พี่แพท
ไปครับ ตอนแรกจะเป็นโซ่กับเอิร์ธอะรอพี่แอร์อยู่นะครับ
เริ่มงง เริ่มงงตารางงาน
เริ่มบ่ายสอง
ร้องให้ถูกนะตะเกียงกับตะวัน
ฝากเนื้อฝากตัวกับแม่
เถียง
นี่ถ้าไม่แกล้งคืนนี้
ไม่เมื่อกี้มันบอกว่าสิบโมงนะ
นอนด้วยกันเหรอ
ใช่พี่แอร์ไม่ไปอ่ะไม่ได้ฟินเลยพี่แอร์
น่ารักน่ารักกอดน้องมาแล้ว
พี่แอนพี่มีสองแก้วแล้วลูก
ก็รูปเยอะๆนะที่ไม่ได้ไป
ทำไม่ได้เน็ตไม่มีครับ
พี่ปุ๊กกี้ก็เปิดโรมมิ่ง
โซเที่ยวโซเที่ยวกับพี่ด้วยนะ
หยีสวัสดีค่ะ
หยีสวัสดีค่ะ
พรุ่งนี้กี่โมงทวิตบอกด้วยนะโซ่
สี่โมงครึ่งก็ได้ครับ ผมผมไปถึงสิบโมง
มาไม่กินผักขยะ